ขาตั้งคู่เลย เอาเปิดน้ำมันดู เปิดน้ำมันดูก่อน ไหนนาดูให้สิ มีไหม ไหนเขย่าได้มีไหม เดี๋ยวเอามีอ๋อไปเอาสองที จับขาบูพองตันต่อ
ไม่ถ้ายังไม่ลง
อ้าวเสียบไป ตันต่อจับขาบูพองใจกระเยียนอ้าว อุ้ยไปเอาสองทีมา
พอ
ครึ่งหนึ่งพออ้าวตัดสตาร์ท นู่เคยไปเจียบ ปลาพอเอาเร่งสตาร์ทเร่ง
เปลี่ยนแล้วนี่
เอา บิดสุดเลย บิดสุดเลย